สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Two Line Horror Story นิทานสยองสองบรรทัดสำหรับเรื่องราววันนี้ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังมีชื่อเรื่องว่าเพื่อนในโลกออนไลน์ที่ไม่มีตัวตนสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงบ้างแต่ผมจะพาเพื่อนๆน้องๆไปรับชมรับฟังกันได้เลยในยุคที่ทุกคนเชื่อมกันด้วยโซเชียลมีเดียการหาเพื่อนใหม่ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเพื่อนที่คุณคุยทุกวันนั้นหรือว่าคุยตลอดทั้งปีไม่มีตัวตนในโลกใบนี้อีกแล้วน้ำมนต์เป็นนักศึกษามหาลัยปีสุดท้ายเธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือทำโปรเจกต์และก็พักผ่อนผ่านโลกออนไลน์เธอเจอกับวินครั้งแรกในแอปแชทกลุ่มนักเขียนสมัครเล่นวินส่งข้อความมาหาและก็แนะนำตัวอย่างสุภาพใช้ภาษาสวยงามและก็ดูใจดีต่างจากคนอื่นในกลุ่มวินบอกว่าเขาอายุเท่ากันชอบอ่านหนังสือแนวลึกลับและก็หลงใหลเรื่องเหนือธรรมชาติน้ำมนต์กับวินนั้นคุยกันถูกคอเธอเริ่มแชทกับเขาทุกวันและไม่นานจากนั้นพวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนสนิทของกันถึงแม้จะไม่เคยเห็นหน้ากันหรือวิดีโอคอลเลยก็ตามไว้วันหนึ่งเราค่อยมาเจอกันนะและนี่คือข้อความสุดท้ายก่อนที่วินจะหายไปสามวันอยู่ดีๆวินเนี่ยก็เงียบหายน้ำมนต์ก็ส่งข้อความไปหลายครั้งไม่มีการตอบกลับใจเธอเนี่ยรู้สึกไม่ดีหัวใจเธอเนี่ยบอกว่ามีบางอย่างที่ไม่ปกติในความสงสัยเธอเริ่มย้อนดูแชทเก่าๆและก็สังเกตเห็นสิ่งแปลกๆข้อความบางอย่างของวินนั้นเหมือนกับพูดกับคนอื่นหรือมีประโยคที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เธอถามบางคืนเขาก็ส่งข้อความมาบอกว่าเธออยู่ในห้องหรือยังเห็นหน้าต่างเปิดอยู่ไหมทั้งที่เธอไม่เคยบอกว่าวินรู้จักที่อยู่ของเธอด้วยซ้ำด้วยความสงสัยเธอเนี่ยกำลังค้นหาชื่อจริงของเขาจากโปรไฟล์และก็ข้อมูลที่เคยคุยกันวินธวัชชัยพรหมกิจเธอเจอข่าวเก่าในเว็บไซต์ท้องถิ่นเมื่อสามปีก่อนหนุ่มวัยยี่สิบสองปีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนกลางดึกสถานที่เกิดเหตุถนนสายเก่าใกล้หมู่บ้านกลางป่ารูปในข่าวก็คือคนเดียวกับที่เธอน่ะจินตนาการมาจากคำบรรยายของเขาน้ำมนต์น่ะก็อึ้งวินน่ะเสียชีวิตไปแล้วสามปีก่อนที่เธอน่ะเริ่มจะคุยกับเขาน้ำมนต์ตัดสินใจเดินทางไปยังหมู่บ้านกลางป่าสถานที่ที่วินน่ะจากไปเธอหวังว่าอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญอาจจะมีคนชื่อเดียวกันเมื่อเธอไปถึงเธอก็พบกับบ้านหลังเล็กๆตามที่วินเคยบอกบริเวณเนี่ยก็รกร้างเหมือนกับไม่มีใครอยู่มาหลายปีแต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกก็คือภายในบ้านมีโปสเตอร์เก่าๆหนังสือวางกระจัดกระจายและบนโต๊ะก็มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งหน้าจอแสดงการแจ้งเตือนข้อความจากเธอเองมนเธอมาหาฉันแล้วอย่างนั้นเหรอข้อความเนี่ยก็ดังขึ้นตรงหน้าเธอทั้งที่ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตไม่มีซิมการ์ดแล้วเสียงฝีเท้าเนี่ยก็เริ่มดังขึ้นจากชั้นบนน้ำมนต์เนี่ยก็วิ่งหนีมาจากบ้านหลังนั้นด้วยใจที่มันเต้นเร็วเธอขับรถกลับบ้านอย่างรวดเร็วแต่ว่าจู่ๆวิทยุในรถเนี่ยก็เปิดขึ้นเองเสียงที่ออกมาก็คือเสียงของวินมนเรากลับบ้านแล้วนะเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปรถของเธอเนี่ยก็พุ่งเสียหลักชนต้นไม้ริมทางเสียงแหลมสูงเนี่ยก็ดังก้องก่อนที่ภาพจะตัดน้ำมนต์ตื่นขึ้นมาในห้องหนึ่งทุกอย่างเนี่ยก็ดูคล้ายบ้านของวินแต่ว่าสะอาดและก็เป็นระเบียบหน้าต่างเนี่ยก็เปิดออกเธอน่ะมองออกไปและก็เห็นวินยืนยิ้มอยู่ข้างนอกเธอเนี่ยก็เลยถามว่าที่นี่ที่ไหนเหรอวินเนี่ยก็ตอบด้วยรอยยิ้มเศร้าๆที่นี่คือบ้านของเรา มนตั้งแต่คืนนั้น เธอก็ไม่รอดจากอุบัติเหตุเลย น้ำมนต์เนี่ยก็เริ่มจำได้ภาพความจำเนี่ยก็ไหลกลับมา เธอคือคนที่ตายไปตั้งแต่เมื่อ สาม ปีก่อน สรุปก็คือวินเองไม่ใช่ผี เขายังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าใช้ account ของเพื่อนสนิทที่เสียไป ที่มีชื่อว่าวินทวัฒน์เป็นตัวแทนคุยกับเธอ เขาไม่เคยรู้ว่าเขาคุยกับวิญญาณจนวันที่เธอนั้นไปหาเขาจริง ๆ หลังจากอุบัติเหตุในคืนนั้น ก็ไม่มีใครพบศพของน้ำมนต์อีกเลย แต่ว่าในโทรศัพท์ของเธอ ก็เจอกับแอปแชทที่ไม่มีใครน่ะรู้จัก และ dialogue ที่มันยาวเหยียดกับใครบางคนที่ตายไปนานแล้ว หรือว่าบางครั้งการที่มีเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกออนไลน์ ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดี ถ้าเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง ๆ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาคุยกันได้นะ และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะให้ผมมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ